สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็มีแนวทางโค้งสุดท้ายแล้วครับ เลขมีที่มาเด้อครับเด้อครับเลขมีที่มาของเพิ่นก็เข้าทั้งบนทั้งล่างแล้วครับงวดที่แล้วเนาะ ครับงวดนี้ตามต่อ ถ้าเพิ่นเข้ามานี่ก็เป็น10งวดแล้วล่ะครับ ครับตามต่อนะครับเนาะงวดวันที่16 กันยา66แล้วครับ16กันยาเนาะครับเนาะ66ครับ ครับทับ66แล้วครับเด้อ ครับสำหรับเลขมีที่มาครับเพิ่นโค้งมันเน้นมาให้แล้วครับ เน้นย้ำมาให้แล้วส่งมาให้ฟ้าวๆแล้วครับ ด่วนจ๋าไปสนีจ๋าคือกันล่ะครับ ครับด่วนครับด่วนครับชุดด่วนครับ เลขมีที่มาเนาะครับเนาะเมืองหนองคายครับ เลขเมืองหนองคายนะครับเด้อครับ เพิ่นก็ให้มาแล้วครับเอาเขามาเบิ่งตัวเลขนำกันบัดนี้ ครับรีบๆครับ หาเบิ่งลอตเตอรี่นะครับเด้อ เพื่อลอตเตอรี่ มันก็สิมีอยู่แหละครับครับเลขเพิ่นบ่หลายตัวหรอกครับ เพิ่นเน้นมาให้แล้วหางมาให้แล้วอย่างละ4คู่ครับ อย่างละ4คู่ครับ ครับ บนครับ บน วิ่งเลยครับเด้อครับเด้อวิ่งเลย วิ่ง5กับ2ครับ วิ่ง5กับ2ครับ จับคู่มาให้ บ่มีมากมายหรอกครับจับคู่มาให้เนาะครับเนาะครับ ก็มี50 52 52เนาะครับเนาะ กับ35 32นะครับ32 32นะครับเนาะ82ครับ มักกระจัดนะครับเด้อ ขัดกระพัน ครับสำหรับเลขมีที่มาครับเลขมีที่มาครับ สำหรับล่างที่นี่ครับ ล่าง8กับ7ครับ7กับ8ครับ7กับ8ก็ได้8กับ7ก็ได้ครับ เนาะครับตัวเดียวกัน ครับจับคู่มาให้ครับจับคู่มาให้ก็มี4คู่กันครับ จับคู่ให้กัน17แหละครับ17เนาะครับ ครับ18ครับ7กับ8เนาะครับเนาะ18ตัวนี้ก็70ครับ ตัวนี้ก็80ครับงามครับ เลขมีที่มานะครับเด้อครับ3ตัวครับ3ตัวก็มีอยู่4 3หางครับ3หางเลข3ตัวนะครับเนาะครับเลข3ตัวมีอยู่3หางนะครับเด้อ ก็มีอยู่35 35 358ครับ358เนาะ580 580แล้วก็148 148นะครับเนาะ เลขเพิ่นมักกะ148แหละครับเลข3ตัวนะครับเด้อครับ เลขล่างครับสำหรับเลขล่างเนาะครับเนาะ เลขล่าง เพิ่นก็ให้กลมมา2กลมครับ2กลมเนาะ ครับ ตัวนี้ตัวหนึ่งครับตัวมัก3ตัวเนาะครับเนาะครับ ก็มี2กลมสำหรับเลขล่างครับ เลขบนครับ เลขบนเพิ่นก็บ่ได้กลมมาให้เนาะครับเนาะครับ เลขบนสำหรับเลขบนครับ ครับ เลขมีที่มานะครับเด้อครับเมืองหนองคายครับ เลขมีที่มาครับงวดนี้แหละครับงวดวันที่16ครับ16นะครับ ใกล้สิฮอดแล้วล่ะครับ มื้ออื่นนี่แหละครับมื้ออื่นครับ ครับขอมาเบิ่งตัวเลขนะครับเนาะเลขมีที่มาครับเมืองหนองคายโค้งสุดท้ายแล้วครับโค้งแล้วเพิ่นโค้งแล้ว ครับ งวดวันที่16นะครับเด้อครับ นี่16บนเพิ่นก็ให้ มา5กับ2นะครับ จับคู่มาให้50 52 32 82นะครับ ครับสำหรับเลขล่างก็มี7กับ8เนาะครับเนาะ7กับ8 จับคู่มาให้ก็มี 4 คู่นะครับเนาะ มีอยู่ 4 คู่ 18 17 70 80 แหละครับสำหรับเลข 3 ตัวก็มีอยู่ 3 หางเนาะครับเนาะ งามๆครับสำหรับเลขมีที่มาเมืองหนองคายครับ เลขสวนยางครับรถ แคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะทางช่องเชียงยาพาเลาะครับ YouTube นะครับเด้อครับ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับการติดตามเชียงยามาตลอดครับ ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับด้วยใจของเชียงยาล่ะครับ ครับ คลิปนี้ก็แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อสุกๆมันๆครับสำหรับเซียนทั้งหลายครับ เลขมีที่มาครับ รับประกันเลยครับ ชุดนี้ครับ งามครับ สุดยอดสุดยอดผมว่าครับ คลิปนี้ก็มีอย่างหลายนะครับเนาะเชียงยาพาเลาะกาสิริลาพี่ลาน้อง ขอให้พี่น้อง FC สุขโชคมันหมานอยู่ดีมีแห้งนะครับเด้ออย่าเก็บอย่าไข่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ครับพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ